อยู่คนละมุมเลยนะ เนี่ย อ่ะ อันนี้เม็ดของพี่ผ่าน อันนี้เม็ดของป๊อปปี้ จะกินเม็ดกันไหมล่ะเนี่ย ย่าวางคุกกี้ให้สักตัวละสองอัน คุกกี้ มือมาก่อน อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง ข้างนี้ <laughs> ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาปากมาจุ๊บสิครับ อืม อืม อันนี้ของหนู อันนี้ของหนูคะ เดี๋ยวนั่งก่อน นั่งลง นั่งลงสิคะ จ้า อีกข้างหนึ่ง โอ้โห เก่งจังเลย ไม่พอแล้ว นั่งลง นั่งเลย นั่งก่อน นั่ง นั่งค่ะ นั่ง ย่าบอกให้นั่งไง นั่ง เออ นั่งลง เขาจะยืนกิน อ่ะ อร่อย อร่อย อันนี้คือป๊อปปี้ ที่ผ่านแล้วครับ อ่ำ อ่ำแล้วลูก อ่ำ ขอเอาน้ำมาไว้ ไว้ตรงกลาง กั้นไว้ อืม ควรจะอยู่คนละข้างกัน น่าขี้เกียจให้หนูโดดเตะกัน นะ ปรากฏคุกกี้หมดแล้วไหนล่ะ แล้วไหนละเม็ดหนูละ เม็ดกินไหม เม็ดกินไหม อันนี้ของใครก็ไม่รู้ เอา อ่ะ อันนี้เอาให้กินตอนกลางวันก็ไม่กินกัน กินไม่หมด ลองดูซิจะกินได้ไหม มาเนี่ยอยู่กับผ้าเนี่ย อันนี้ผ้านี่ลูก โอ้ป๊อปปี้เลือกกินนี่ดีกว่า เอาตกลงกินอะไรกันแน่เนี่ย ให้ดู ดูเขาทำ เอาอาหาร เอา เอากระดูกไก่มาใส่ไว้ในอาหารเม็ด มากินกันด้วยกันเหรอ พี่ผ่านราคา ไม่ได้ให้ลุกมา ให้กิน หนูจะเอาไหน เอานี่เหรอ เอาโครงเหรอ อืม มาขอโครง อ่ะ อย่างนี้เลย กินไม่ได้เนี่ย อืม อ่ะ หนู โครงหนูอ่ะ อ่ะ ไป ตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย ไม่เอา เอาหรือไม่เอา อ่ะ อ่ะ นั่งลงลูก นั่งลง ไปไหนล่ะ ดูมันเดิน ดูมันเดิน เดินหมด ไปทางนู้นลูก หนูจะเอามาอยู่ตรงนี้ น้องอยู่นี่นะ ดูที่มันเดินผ่านน่ะ เห็นไหม ผิดที่พูดที่ไหนล่ะ มันเดินแบบไม่เกรงใจเลย น้องกินอยู่เนี่ย ฮะ ถ้าถ้าย่าไม่นั่งตรงนี้ถามว่ามันจะ มันจะโดดกัดกันไหม แน่นอนเลย นี่น้องมันจะเกรงใจนะเนี่ย มันเดินผ่าน ดุ้ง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 ไปผ่านเอ้ย ผ่านศึก อ่ะ ถอยไปลูก เออ พ่อพี่ถอยไปไง ทำไมจะต้องมาตรงนี้ด้วย ไปนู่นก้นอยู่ตรงนู้น ไป ได้ยินไหม มันกวนลมนะผ่านเนี่ยดูดิ นั่งทับเท้าเราอยู่เนี่ย โอ้ย ผ่านศึก หางติดปากน้องเลยเนี่ย ดูดิ ดูดิ เนี่ย นี่หางใครเนี่ย หางใคร <laughs> อยู่หน้าน้องเลยดูดิ มันทำอะไรไม่ค่อยระวังตัวหรอก เดี๋ยวก็กัดกัน ทำไมมานั่งเป็นกรรมการอยู่เนี่ย เรียบร้อย หืม น้องกินเงียบ น้องไม่สนใจ น้องกินเงียบดีกว่าเนาะ ผ่านศึกจริงๆเลย อืม เอาถัง เอาถังน้ำมากั้นไว้ มันก็เดินอ้อมอยู่ ไอ้ที่ใส่กระบะให้กินไม่กินอ่ะ กิน ไปกินโครงใหม่ ไปกินบนผ้า นั่งทับเท้าเราด้วย <laughs> อันนี้กินไม่พูดไม่จาเลยเนาะ กินเงียบเลย อืม เก่งมากลูก ตกลงกินอะไรกันแน่ งง วันไม่ค่อยกินนอน เหมือนไม่ ไม่ค่อยหิว เหมือนเราอาจจะฝึกให้กินตอนกลางคืนจนชินแล้วมั้ง กลางวันเขาก็ให้กินเขาก็เฉยๆ เขาก็ไม่ค่อยกินกัน มื้อนี้เป็นมื้อที่เขาจะกินเยอะ ประมาณว่ามื้อเร็ว ตอนสักสองโมงเกือบสามโมงนี่ กิกึ๋นกับตับกิโลนึงนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้กิน ป๊อปปี้จะกินไม่หมดอะ แต่พอตึกถ้าให้เท่าๆกันอะ ป๊อปปี้กินไม่หมดอะ พานตึกจะกินหมด แล้วก็ไม่สนใจ ป๊อปปี้ไม่สนใจกิน จะมาสนใจตอนเนี้ย ตอนจะนอน ป๊อปปี้จะกิน คงหิวอะ <laughs> กินเก่ง ตัวใหญ่ไหมคะน่ะ บางแก้วผสม ตัวเบ้อเร่อเลย แต่ผ่านตึกตัวไม่ใหญ่ผ่านตึกกินเก่ง กินเนื้อสัตว์เก่งกว่า ตัวไม่ใหญ่ แต่ป๊อปปี้จะกินหลากหลายมาก กิน สารพัดกินอาหารเม็ดก็เก่ง อาหารเม็ดนี่ ป๊อปปี้จะกิน ไม่หมดก็เกือบหมดอะแต่ผ่านศึกจะอยู่อยู่ จะกินแต่คุกกี้เห็นไหม ไม่ยอมกิน น่าตีนักนะเราเนี่ย กินจริงๆอืม หมดไหม ไหนพี่ผ่านดูสิ ขอดูดิ <laughs> หันหลังให้เลย นอนทับเท้าไว้ อ้าว มาอื้อใส่ย่า <laughs> ห่วงห่วง อ่ะป๊อปปี้อ่ะ ป๊อปปี้อันนี้ อันนี้พี่ผ่านไม่กินเราก็กินอันนี้ อ่ะ เราไม่พี่ผ่านไม่กินก็ไม่ต้องกิน ให้น้องไป ขู่นะจะจับเขาแล้วขู่ หันหลังให้แต่ขู่ ผ่านศึกเนี่ย ขู่ย่าเหรอลูกเหรอ จับหลังก็ไม่ได้ โห ป๊อปปี้กินจริงจังจังเลย ชอบเคี้ยวกระดูก ฝนเคี้ยว โอเคเนาะ ไม่ต้องดูจบแล้วค่ะ อยู่จบนาน กินอีกยาวนานพอสมควร ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ